จากมุมสูงของวัดโนนสวรรค์นะครับ จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ พามาชมความยิ่งใหญ่อลังการของวัดสวยงามอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ยิ่งใหญ่อลังการมากนะครับ ด้านล่างก็จะเป็นพญาเต่านะครับ พญาเต่านะครับ พญาเต่าสองตัว ตอนนี้เราอยู่ชั้นบนสุดของวัดโนนสวรรค์นะครับ ถ่ายจากมุมสูงมาให้ชมความสวยงาม รีวิววัดสวยของจังหวัดร้อยเอ็ดให้ชมครับผม อันนี้เราเราถ่ายจากมุมสูงนะครับ อันนี้จะเป็นเจดีย์หม้อนะครับ ประดับประดาด้วยหม้อ เป็นวัดที่สวยงามมากนะครับ ของจังหวัดร้อยเอ็ดครับ